I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะพบกับผมในช่อง NKgaming ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Revolution Mobile นะครับสำหรับวันนี้ก็จะพามาสำรวจในส่วนของวังจิ้งจอกลอยฟ้านะครับ ซึ่งสำหรับคลิปแรกเนี่ยก็จะเป็นการหารูนก่อนนะครับ มีทั้งหมดอยู่ เจ็ด รูนเนาะซึ่งรูนเนี่ยที่มันอ่านอกจากเราจะหาเจอแล้วเนี่ยเราต้องไปทำ quest อ่าซึ่งอ่าที่ผมจะทำให้เนี่ยก็จะเป็นอ่าการที่ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะทำตามได้เลยเนาะ อ่ะก็มันก็จะมีให้เล่นในส่วนของกระดานด้วยนะครับอ่าก็เดี๋ยวก็จะพาไปทำเลย ก็สามารถที่จะอ่าดูนะครับ แล้วก็ทำตามไปได้เลยเนาะ อ่าเราจะไปอันแรกก่อนนะพิกัดอยู่ที่อ่าสองเจ็ดสามกับเก้าแปดศูนย์นะครับผม อ่าก็จะอยู่โซนตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยเปิดในส่วนของ skill ผจญภัยก็คือ skill สำรวจนะครับตัวนี้ อ่า นี่ครับคือ rune อ่าพอเรากดเข้าไปนะผมก็จะให้เล่นกระดานส่วนกระดานตัวนี้ก็คือว่าเราต้องเล่นให้หมากสีดำกับสีขาวเนี่ยมันแยกจากกันนะครับผมแล้วก็เก็บตัวเม็ด อ่าสีฟ้าตรงนี้ด้วยเนาะก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ทำตามผมได้เลยนะครับ แล้วผมก็ลากขึ้นมานะครับ แล้วก็อ่าเลี้ยวตามได้เลยเนาะ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะปลดล็อกอันแรกแล้วนะครับผมต่อไปก็ไปที่พิกัดที่สองครับผมหนึ่งห้าสี่สี่ เก้าสองสี่ สำหรับอ่าพิกัดอ่าแล้วก็พวกนี้ผมไม่ได้หาเองนะแต่ว่าผมไปดูมาจากทางด้านของ Facebook ของเวียดนามนะครับผมแล้วก็อ่าคลิปของจีนด้วยซึ่งก็จะมีอยู่ในกลุ่มของเราเนี่ยแหละก็เพื่อนๆก็ไป search ดูได้นะครับผมในกลุ่มเนาะ สำหรับอ่า quest อื่นๆนะครับเช่นการหาหีบอ่าหาวิวหรือว่าหลักสูตรตัวนี้ก็สามารถที่จะไปดูในกลุ่มก่อนได้เนาะ อ่าตรงนี้นะครับแต่ถ้าใครจะมาทำพร้อมผมเลยก็ได้เหมือนกัน อ่าสำหรับ rune ที่สองนะครับผมจะอยู่ตรงเกาะนะครับตรงนี้ที่มี เอ็น พี ซี ยืนอยู่นะครับก็กดพิกัดมาถ้าเกิดเราปล่อย auto เนี่ยมันก็จะว่ายน้ำมานะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ อ่ากดไปแล้วเราก็ดูด้วยเนาะว่ามันจมน้ำหรือเปล่า อ่ามาดูกระดานที่สองนะครับผมลากตามมาเลยครับ อ่ารูปนี้นะครับผม เรียบร้อย จุดต่อไปนะครับผมพิกัดอยู่ที่หนึ่งสามสามเก้าแล้วก็อ่าหนึ่งสามสามแปดนะครับ อ่าสำหรับจุดนี้ต้องระวังนิดนึงนะก็คือว่าพอใกล้ๆไปถึงเกาะเนี่ยอ่าเป้าหมายของเราเนี่ยคือเกาะตรงนี้นะครับแต่ว่ามันจะออกไปนอกแมปถ้าเกิดเรากด auto ไปนะเนี่ยแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นก็ ถ้ากดตามมาเนี่ยก็ให้รู้ว่ามันอยู่ตรงเกาะตรงนี้อาจจะคลิกไปเองเลยก็ได้นะครับผมไม่ต้องใส่พิกัดเนาะ อ่าเกาะตรงนี้ครับ พอมาถึงตรงนี้ให้กดบินขึ้นไปเลย เกาะมันจะอยู่ข้างบนนะครับ ถ้าเกิดเรากด auto ไปเนี่ย มันก็จะอย่างที่บอกว่ามันจะออกนอก map ไปเนาะ แล้วมันก็จะวนอยู่อย่างนั้นนะ ก็จะหาไม่เจอนะครับ มันจะอยู่ข้างบนตรงนี้ อ่าเหมือนเดิมครับผม เปิดสำรวจ แล้วก็ไปที่ rune อ่าสำหรับกระดานนี้นะครับผมให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะ มันจะมีสีฟ้ากับสีเขียวนะครับ ให้เลือกเป็นสีฟ้าตรงนี้ อ่าแล้วก็ไล่ขึ้นมาเลยครับ อ่าแบบนี้นะครับ รูปนี้ เรียบร้อย สำหรับพิกัดต่อไปนะครับผมก็คือ เก้าแปดสาม นะครับ แล้วก็ เก้าเจ็ดห้า อ่ามันจะมีอีกเทคนิคนึงนะครับผมเล็กๆน้อยๆก็คือว่าเพื่อนๆพยายามกดพอหลังจากที่อ่าทำภารกิจในรูนเสร็จแล้วอ่ะอ่าเล่นกระดานเสร็จแล้วให้กดบินนะ อ่ากด เอฟ หก หรือว่ากดรูปปีกตรงนี้นะครับผมกดบินขึ้นไปแล้วก็ค่อยใส่พิกัดเนาะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดตัวละครอยู่บนพื้นดินนะครับผมเขาจะเดินไปไม่ได้นะแล้วมันจะติดว่าไม่สามารถที่จะไปได้ อ่าก็อยู่ตรงเกาะครับผมด้านซ้ายตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับ กดสำรวจ อ่าสำหรับกระดานนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเม็ดสีเขียวนะครับ ด้านขวาตรงนี้อ่าแล้วก็ลากตามมาเลยครับ อ่าก็จะเป็นรูปนี้นะครับผม อ่าเรียบร้อย เสร็จไปแล้วสี่อย่างนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นอ่ากระดานที่ห้านะครับ พิกัดอยู่ที่สองเก้าสี่ อ่าหนึ่งสองเก้าสี่แล้วก็หกสามสอง อ่าเหมือนเดิมครับผมเปิดสำรวจแล้วก็จะมีรูนขึ้นปรากฏอยู่นะครับ กดไปเล่น สำหรับกระดานนี้ค่อนข้างที่จะง่ายครับผมก็แค่ซิกแซกไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้แล้วก็ลงมาด้านล่างขึ้นข้างบน อ่าเป็นรูปแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้ว ครับผมสำหรับตำแหน่งต่อไปนะครับผมหนึ่งสามหกสอง แล้วก็หกหนึ่งสี่ครับ อันนี้ก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับผมสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นให้เราวิ่งไป อ่าตรงแสงนะครับ ตัวนี้ มันจะมีเวลากำหนดอยู่นะครับ แต่ว่ายังไงเราก็ทันอยู่แล้วครับผม กดวิ่งสามารถกดวิ่งกับกระโดดนะครับ เมื่อกี้ผมกดผิดเนาะ ก็สบายๆครับผม เพราะว่าเวลามัน อ่าอยู่ที่ประมาณสามนาทีมันทันอยู่แล้ว นี่ครับตรงนี้นะครับ อ่าแต่ของผมเนี่ยผมจะ กระโดดมาจากข้างบน ผมก็ไม่รู้นะว่ากระโดดไปตรงนี้มันมันได้หรือเปล่า แต่ว่าคือ ผมโดดมาจากข้างบนนะมันก็ได้เหมือนกันนะ ก็ไม่มีอะไรครับผมอันนี้ง่ายๆ อ่าสำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมจะอยู่ที่หนึ่งหนึ่งห้าสี่นะครับผมแปดหกเจ็ด อ่า เอ็น พี ซี จะอยู่ข้างบนนะครับผมตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรากดแล้วมันไม่มาเนี่ยก็ อ่าให้ดูในแผนที่นะครับผมตรงนี้นะ อาจจะอยู่บนอ่าค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันอาจจะถ้าเกิดเรากดพิกัดมาเนี่ยมันอาจจะไปติดด้านล่างเนาะก็ให้บินขึ้นมาเองนะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นการให้รวบรวมพลังงานนะครับผมเราก็บินไปเก็บพลังงานแค่นั้นเองไม่ไม่มีอะไรครับผมอันนี้ ก็บินไปครับ แต่ว่ามันจะเล็งยากนิดนึงเนาะสำหรับไอ้ ตัวนี้นะครับ เฟสนี้ เก็บทั้งหมดสิบหกลูกนะครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to Work hard, struggle just to be me.
ก็เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับ ในส่วนของการหารูนสำหรับแมปวังจิ้งจอกลอยฟ้านะครับผมเนี่ยรูนเจ็ด อันนี้เรียบร้อยแล้ว ในคลิปต่อๆไปนะครับผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็เป็นการหาหีบสมบัติ ก็เดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อๆไปนะครับผมที่จะทำเพิ่มขึ้นมาให้เนาะถ้าเกิดว่าใครไม่รีบนะครับผมก็รอคลิปผมก่อนได้เนาะก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Louder, work until you're prouder, and f all the doubters, they're just your downers. I swear.